สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตะเกียงดีๆนะครับจากยี่ห้อ Coleman นะครับชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น สองแปดหก เอ นะครับเป็นตะเกียงหนึ่งไส้นะครับผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับเป็นตะเกียงดีไซน์รูปร่างสีเขียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยนะครับว่าของใหม่เนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำผมขออนุญาตขยับตัวที่แกะออกจากกล่องแล้วก่อนนะครับเปิดออกมานะครับตัวนี้จะอยู่ในกล่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าด้านในเนี่ยในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับเปิดมาด้านในเนี่ยจะเห็นสีเขียวๆตัวนี้เป็นเคสนะครับ ตัวนี้เป็นเคสนะครับก็ตะเกียงรุ่นนี้นะครับมันก็จะมามาพร้อมเคสเลยนะครับผม อนุญาตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยๆเอาออก ตัวนี้จะเป็นฝาด้านบนของมันนะครับผม แล้วก็ด้านในอีกก็จะเป็นตัว ตัวตะเกียงแบบนี้นะครับฐานด้านล่างสีดำตัวนี้เป็นฐานของเคสนะครับแล้วก็จะมีไส้ นะครับแถมไส้มาสองไส้นะครับหนึ่งถุงนะครับมีมีสองไส้นะครับรูปร่างหน้าตาในกล่องนะครับก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีคู่มือเล็กน้อย นะครับก็จะมีคู่มือเล็กน้อยแบบนี้นะครับในกล่อง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจุดกันนะครับแล้วก็สเปคต่างๆเกี่ยวกับตัว สองแปดหก เอ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูในกล่องนะครับในกล่องก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับผมอนุญาตเก็บก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจุดแล้วก็พวกสเปคกันว่ามันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ มาพร้อมเคสเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลย นะครับในการ ในราคาแล้วก็อุปกรณ์นะครับที่ให้มาถือว่าคุ้มมากนะครับ เนี่ยครับตัว สองแปดหก เอ นะครับก็จะมาพร้อมเคสลักษณะแบบนี้วิธีการสวมเคสนะครับมันจะมีรูแบบนี้นะครับรูแบบนี้อยู่สองด้านนะครับให้สวมตัวลงล็อกมันนะครับฐานของมันมันจะมีล็อกมันอยู่นะครับดันลงไปได้เลยนะครับผม ดันลงไปได้เลยเวลาเราพกพาหรือว่าเราไป camping เราก็ยกแบบนี้ไปนะครับก็ป้องกันการโปะแตกได้นะครับผมใช้งานสะดวกใช้งานสบายนะครับวิธีใช้ก็เปิดออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ แกะออกมาได้เลยนะครับเปิดออกมา ลักษณะแบบนี้นะครับใช้งานได้แล้วนะครับผม นะครับตัว สองแปดหก เอ นะครับตามสเปคของมันเนี่ยมันจะใช้เบนซินขาวนะครับหรือว่าถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆเนี่ยสามารถใช้เบนซินได้แต่ไม่แนะนำแก๊สโซฮอล์นะครับผม วันนี้ผมสามารถผมหาเบนซินขาวไม่ได้ที่ผมรีวิวตอนนี้ผมเลยเอาตัวน้ำมันเบนซินนะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราลองมาดูจุดกันว่าไฟมันจะเสถียรหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับก็สรุปว่าก็ตามสเปคเนี่ยใช้เบนซินขาวแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็หาใช้เบนซินได้เช่นเดียวกันนะครับตัวสีเขียวนะครับก็เป็นสเปคของ Japan นะครับก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับรูปทรงดีไซน์นะครับ วิธีการใช้ตัว สองแปดหก เอ นะครับ มันสามารถจุดได้อยู่สองแบบนะครับ เราจะถอดโป๊ะออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วค่อยจุดก็ได้ หรือว่าจะจุด จะจุดแบบ ด้านในโป๊ะเลยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ได้ จุดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะประกอบก็ได้ เดี๋ยวแต่วันนี้ผมจะเอาแบบวิธีดั้งเดิมก็คือจุดแบบในโป๊ะเลยนะครับผมก็ เราจะได้มาดูวิธีการจุดกันนะครับ ว่ามันยากง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับมือใหม่ก็ ผมว่าตัวนี้ก็จุดค่อนข้างที่จะง่ายนะ ผมก็ว่าไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ แต่อาจจะต้องทำความเข้าใจจุดเล็กๆน้อยๆนิดหนึ่งนะครับผมวิธีการก่อนที่เราจะจุดเนี่ยเราเติมน้ำมันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาถึงวิธีการปั๊มนะครับ ปั๊มให้เราเปิดวาล์วนิดนึงนะครับ เปิดวาล์วปั๊มนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดวาล์วปั๊มนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ มันจะปั๊มไม่ลงแบบนี้เลยนะครับ เข็มมันจะปั๊มไม่ลงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดวาล์วนะครับ ก็ให้ดันลงไปแล้วก็เปิดวาล์วนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเปิดวาล์วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย สังเกตตรงกลางเนี่ยมันจะมีรูนะครับ มีรูอยู่ นะครับ ให้เอาหัวนิ้วโป้งเนี่ยปิดรูไว้ ถ้าเกิดเราไม่ปิดลมไม่เข้าถังนะครับ ให้เอาหัวนิ้วโป้งปิดรูไว้เหมือนเราคีบมันอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ จนกว่ามันจะตึงมือนะครับ อาจจะสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง สามสิบครั้งก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันตึงมือเสร็จเรียบร้อย อันนี้เริ่มตึงมือแล้วนะครับ ปั๊มไม่เข้าละ ก็ปิดนะครับ หมุนปิดวาล์วนิดนึงนะครับ ลมด้านในถังพร้อมที่จะจุดแล้วนะครับ วิธีการจุดก็ ใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับ หรือจะไฟฟู่ก็ได้เช่นเดียวกันได้ทั้งสองแบบนะครับ มันจะมีรูอยู่ด้านใต้ นะครับ มันจะมีรูอยู่ด้านใต้ ให้เอาไฟแช็กเนี่ยจุดแหย่ลงไปแบบนี้นะครับ แหย่ไปแบบนี้แล้วก็เปิดวาล์วน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม ก็วิธีง่ายๆก็จุดไฟแช็กรอก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำมันนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำมันไหลวิ่งนะครับนะครับ ไฟมันจะลุกแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ เราต้องเผาหัวมันก่อนนะครับ เราจะต้องเผาท่อเจนให้มันร้อนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ smooth นะครับ นะครับ อาจจะเร่งหลีเร่งหลีนะครับ ให้ให้มันคงที่นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดท่อเจนยังไม่ร้อนไฟมันจะลุกอยู่นะครับ ไฟมันจะลุกอยู่นะครับ สักอีกอึดใจเดียวนะครับ ก็จะได้ แสงไฟที่สวยงามนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เผาท่อเจนร้อนแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ ได้ยินเสียงนะครับ ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ เร่งหลีได้นะครับ ปรับปรับเร่งได้หลีได้นะครับ ปรับเร่งได้หลีได้ อันนี้ทำงานแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะสำหรับมือใหม่ ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เป็นไอความร้อนทั้งหมด เราอย่าเอามือไปแตะนะครับ หลายคนโดนมือพองมาหลายคนนะครับ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับผม ด้านบนตรงนี้นะครับ จุดบริเวณนี้ก็คือมันเป็นไอระเหยของความร้อนนะครับ มันก็จะ แล้วบริเวณแถวนี้มันก็จะร้อนทั้งหมดนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปแขวนนะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ตะเกียงสวยๆในการเติมน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยน้ำถังน้ำมันเนี่ยมันสามารถบรรจุได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ห้าร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะครับหกสิบ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็สามารถประหยัดพลังงานได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็คือสามารถเปิดได้ เจ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมงแล้วแต่เราเร่งหรือว่าเราจะหรี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตามสเปคก็อยู่ได้นานถึง สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อน้ำมันหนึ่งถังนะครับ ลองดูนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับสำหรับตะเกียง สองแปดหก เอ นะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ